พี่น้องครับอยู่ขั้วบ้านก้อยไฟแล้วก็พี่หมูหวาน
ครับ อืม
ครับ มือนี้
พอลุงพอลุงหวานพอลุงหวานพอลุงหวานก็มามาเดียวเลย
พอลุงหวาน สิให้เรามาหยังก็มือนี้บ่เนี่ย
นะ
มาเฮ็ดเมนูก้อยเนื้อ
เฮ็ดเมนูอาหาร
ก้อยเนื้อ
ก้อยเนื้อ
อู้ยเกลือน้อย
เกลือน้อย
อืม
ปล่อยเนื้อ
หมูหวานมีมีคนพาทำอยู่
ครับ ครับ
อืมก้อยเนื้อก้อยเนื้อ
เราก็เบิ่งหน้ายายสอนสิพักไปเรียนตลก
ทำไม่ ทำไม่เป็นนะ
อ่าเดี๋ยว
ทำ
ทำไม่
เดี๋ยวค่อยทำ
ไม่เป็น
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวมีคนบอก
อ่า
อ่า
อย่า
โอเค โอเค
อ่า you
คิดว่า เข้าใจ
sit down sit down เอ้ยเย่เย่อันนี้เขาเรียกว่าเนื้อว่าภาษาอังกฤษยังไงวะ
ยังว่า
อืมเครื่องเรา
เนื้อวัว
the cow the cow
เนื้อข้าว
ดู
เนื้อข้าว
ดม
เมา
ดมดมดู cow ไหม
อืม
cow
ข้าวเนื้อข้าว
เนื้อวัว
แม่
โอ้ว่ากันแบ่
ปิดเลยปิดเลย
โอ้
อันนี้เขาเอาคลิปตลก
เอาวิธีวิธีทำวิธีทำวิธีทำอ่าวิธีท
อ่าเย่เย่ อ่าวิธีทำวิธีท
คั่นเนื้อก่อน
ไงครับ
วิธีทำ
ยูรู้จักคั้นเนื้อไหม
คั่นเนื้อไหมคั่นเนื้อให้มันไอ้นี่
รู้จัก เคยกินแล้วแต่
อ่า
ำเออกินแล้ว
ว่าไม่ไม่เคยทำครับ
แม่วันนี้จะให้ทำไงอ่า
วันนี้จะจะได้ทำวันนี้จะได้ท
ล้างมือ
คั้นคั้นเนื้ออันดับแรกยูต้องล้างมือก่อน
อ่าไม่เหม็นนะไม่พี่พี่หมูหวานไม่เหม็นนะ
โยโย่
ำไม่ไม่
ล้างล้างมือ ไม่ใช่ล้างมือ ล้างมืออยู่อยู่อยู่เออสองมือโอ้เอาใส่กันจังสิแม่
พี่น้องครับ
มาเบิ้ง
ตอนนี้คนป่วยกำลังใส่หมอจิตแพทย์
ใบมะกรูดใช่ไหมครับ
คน คนป่วยบังคับคุณหมอทำก้อยเนื้อ
ใช่ใช่ อ่ะ
คนป่วยอะไรนะคนป่วยดู
อ่าหมูหวานพี่หมูหวานคันคัน
ขั้น
อ่าท่าน
โอ้ขัน
อยู่เกลือก่อนเกลือใส่
โอ้กินขันปะนะ
ตะเกียบนิดนึง
ขันขัน
you เคยจับ the milk ไหม
นะ เคย
the milk อ่านี่เหมือนกันเลยแต่ว่าบีบแรงๆ
แบบนี้นะ
ให้นมแตกเลย
เป๊ะเป๊ะ
เออ
ตอนนี้เหงื่อแตกแล้วพี่ดอกเออ
เอา
นี่
อ่ะแย่
ตอนนี้พี่มือวานเหงื่อ
ผงชูรสใช่ไหม
เกลือ
แตก
เกลือเกลือ
เกลืออ๋อ
อ่าภาษาอังกฤษเกลือไว้ยังวะ
มาพยายามพยายามพยายาม
เกลือ โอเค
เหลือ
คำแรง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 
เอาแรงแรง
นิ่ง
เอา
แรงแรง
ๆแบบนี้นะ
แรงแรง
ๆอ่าพี่น้องครับฝรั่งบ่เคยเห็นนี่ครับ
เอาให้ทั่ว
ไม่เอาผงชูรสใช่ไหม
พี่หมูหวาน อย่างอย่างก่อน
ผงชูรส
บอ
บอ
ผงชูรสเราไม่ใส่เราเราเราจะใส่ตอนมันเสร็จแล้ว
อืม
ใส่ตอน
เราขยำให้เสร็จก่อน
เห็นด้วยครับ
เห็นด้วย
เออ
ขยำให้เสร็จ
ใส่ตอน
ไม่ต้องมี
เราบอกว่า
เออ
ครับ
หนึ่ง
เออ
เพิ่นเพิ่นบ่กินผงชูรส
คนเน้น
มันก็พอดี
ครับนี่เมื่อวานเน้นเกลือ
มันก็ใส่ใส่นี่มันสิพอดี
อืมมันเฮ็ดหยังอีกบ่เนี่ย
แล้วก็ใส่เครื่องเขาพอดีเลย แต่ว่าการใส่น้ำปลาบ่พอดีเด้
โรย โรยหอมครับโรยหอม
ใส่น้ำปลามันสิยาก
รู้ฮะ
โรยหอมโรยหอม
ปรุงปรุงปรุงเหรอไป
แต่ก็ใส่เกลือบ่ต้อง
ยังบ่ทันปรุงครับโรยหอมก่อน
โอ้เลยหอม
จะเป็นความนัวของมันในตัว
แล้วก็ข้าวคั่วพริกขั่วตาม
โรย
เวลาเฮ็ดของดิบน่ะอย่าใส่อย่าใส่น้ำปลา
อ๋อจะใส่น้ำปลาใส่เกลือเออนี่
ข้าว ข้าวบ่แซ่บพอ
เย่
ยีเลียไปเล่นบ่
แม่นตัดเกลือนี่มันสิลงตัวพอดีสมัยก่อนเห็นบ่ผู้เฒ่าคนพาปิ้งปลาเพิ่นก็ใส่ตะเกียบมัน
อืม
เออ
คือแซ่บ
อืม
อาจารย์
แม่นบ่
เออ
อาจารย์ภาคภาษาไทยน้ำ
แม่น
อยู่อยู่ฟังทันไหมภาษา
ภาคภาษาไทยน้ำ
ครับ
ขนาดเพิ่นปิ้งไก่แม่นบ่ตะกี้
อีสานไหม
อ่า
เพิ่นก็ทาเกลือ
ภาษาในฟิล์มมันบ่นี่
ให้เฮากินทาเกลือให้เฮากิน
อืมอืมอ่ะ
นี่ผักชี
แหมผักชี
ผักชีครับอันนี้
ครับ
ผักชี
ผักชี
ผักชีเขาเขาจะอยู่ในวัด
มากินผักชี
ผักชี
ผักชี
เรียนก่อนซ้ำ
ผักชีโอ้
บ่ได้เรียนเลย
โอ้
ผักชีถ้าถ้ามีผักมังนี่ก็ มังไปว่าพางไง
แล้วก็มีอะไรบ้าง
โอเคเราไม่เล่นแล้ว
ไม่เล่นเลย
มามาโรยโรยโรยอ่ายูยูเอาผักกำมาเย
เอาเอาอัน้นี้มาบัดเอาเอาตะพีมาคนบัดนี่
โอ้
แบบนี้ใช่ไหมครับ
ยู
เอาตะพีมาคนบ่พอมันสิใส่บักพริกใส่หยังแล้ว
โอ้ ทับพี่
อ๋อมันจะแสบตา
ที่ใช้อ่า
เออเอาทับพี่เมื่อกี้ไปใส่
ทับพี่แล้ว
ใช่
เมื่อกี้ทับ
ใช้ทับพี่แล้ว
มีพริกป่นนะ
เดี๋ยว
พริกสด
ทับพี่ให้
อ่า
อย่ามีพริกป่นนะ
เดี๋ยวตอนนี้ใช้ทัพพีคน
เอานี่ก็ได้มั้ง
โอเค
บ่บ่มันน้อยมันน้อยทัพพีมันยังค่อยเข้ากัน
ยูยูยู
เนาะ
อ๋อจริงเหรอ
นี่
นี่นี่
นี่พริกป่น
นี่
อ่า
ครับ
พริกป้อ
เอานี่ลงก่อนยู
ก็
เอาเดี๋ยว
พริกป่น
ยูอันนี้
เดี๋ยวอันนี้ใส่
ก่อนนะ
ลงก่อน
ทีหลัง
เอาอีก
อ่าอ่าเอาเลย
ขอบคุณครับ
นี่ใส่เละเละ
เออน้ำตกอยู่มั้ง
พริกป่นครับพี่น้องนี่
โอ้โหเผ็ดเด้อ
เผ็ดไหมไอ้นี่เผ็ดนะ
คิดว่าเผ็ด
โอ้
เออเออเผ็ดนะ
ดีนะ โอเค
น่าพอดี
คิดว่าพอดีแล้ว
เออ
ครับ
อยู่ทำไปเลย
ครับ
เพราะว่าทำเสร็จอยู่
เอาเอาเอา
ข้าวคั่ว
ก็ต้องกิน
นี่มาข้าวคั่วมา
อันนี้ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วครับ
อ่า
ครับ
อันนี้ทำเองหมดนะข้าวคั่วตำเอง
อืม
อ่า
พริกก็ตำเอง
แสดงว่าเราไม่ได้คั่ว
รู้ไหมว่า
เขาคั่ว
ทำลาบนะ
เออข้าวคั่ว
ทำลาบแล้วนะ
ครับ
ตามลาบ
มีข้าวคั่ว
เอามุก
คล้ายๆกันบอก
คล้ายๆ แต่อันนี้เป็นก้อย
มุกหามุกสิบก็เรียนเนาะ
ครับก้อย
มุกหามุก
ก้อย
สิบบาท
สิบก็เรียน
ก้อยเนื้อ
ก้อยเนื้อ
โรยตามด้วยเลือด
นี่ตามด้วย
เลือดใส่นิดเดียวพอไม่ต้องใส่เยอะ
มันต้องให้เรานั่งคือเฮานั่นมันจัง
มันมันจะ
นั่งแบบนี้มันเจ็บโพดมันบ่มี
เละ
เราเราบถนัด
เอาอีกนะ
ว่า
เอา
เออเราด่าแหง
อ่าเอาอีก
เออ
เออแม่นความเรามันบ่แข็ง
เอา
ก็หลงหูแนวเสียบ
มันบ่แข็งมันบ่แซ่บ
โอ้หอมหอม มันบ่แข็ง
เออ มันแหลว
แสดงว่า
ต้องใส่ให้มันแข็ง
เราบ่เคยมีความทุกข์
สอนเลยเจ้ามันบ่แค้นว่า
ตกลงเนี่ยใครรู้ใครไม่รู้เนี่ย
เผ็ดเผ็ด
อยู่คนแรก
เออเนี่ย ใส่เยอะๆมันจะแน่น
โอ้
อืมกระปัวมันแน่น
โอเคนะ
ฟอดน้ำเริ่มออก
อ่า
ผักชีด้วยนะ
แล้วมา
อ่า
แล้วก็โรย
อ่อนแล้ว อ่อนแล้ว
อืมแล้วก็เลือดตามโรย
โอเค
โอ้ คนอยู่เมืองหนาวเหรอไม่อยู่เมืองไทยอ่อนแล้ว
ใส่นิดหน่อย
เราว่าโอเคกูประกล้าศกิน
ใส่นิดนึง
ครับใช่นิดหน่อย
เทียเลย
เออ มันมันให้ไม่ให้
อ่านิดหน่อย
ครับ
มันไม่เออ
นิดหน่อย นิดหน่อย
ไม่ให้มันนี่เกินไป
พอ
อ่าพอโอเค
ครับ พอแล้วครับ
เออ
น่ากลัว
อยู่ใส่ใส่หอมอีก
ไม่ชอบ เลียด
นี่เอาลง
ไอ้นี่ใส่ยัง
เอาหอม
โอ้
ยังยังยังใบมะกรูด
มะกรูด
ใบมะกรูด
yeah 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 yeah
ไม่ต้องมีขาใช่ไหม
ขา
ไม่ไม่
ขาขาไม่
ไม่ต้อง
ไม่ใส่
ต้อง ขา
ขาใส่ต้มยำ
ขาเอาไว้ใส่ต้มยำอืม
ครับ
ใส่ดีสักหน่อยแบบนี้
เพราะบางครั้งเวลาทำลาบมีมีขา
แต่แต่ ใส่ มีมีตะไคร้ใส่
อ๋อ
โอ้
ได้ตะไคร้ใส่ได้
มีมีตะไคร้ด้วยนะ
บางสูตร บางสูตร
เออตะไคร้ใส่
บางสูตร
เออบางสูตร
ได้
ครับ มีผักสะระแหน่แล้วก็มีมีขาด้วย
ตะไคร้อะใส่ได้ซอยซอยซอย
อืม
นะ
ใส่ตะไคร้ก็หอมนี่
ประมาณรู้ดีกว่ากูอีกนะ
อยู่ใส่ก็ได้
อ่าเนี่ย
จะเปลี่ยนก็ยายสอนเลย
พี่หมูหวานแก่แล้วเนอะ
แสบอีสาน
พี่พี่เมื่อวานแก่แล้ว ไม่แก่
ใช่
โอ้
หรอกยังรออยู่
ยังไม่แก่ไม่แก่
ยังไม่แก่เลยรออยู่เลยยังรออยู่เลยครับ
ปีหน้าแก่กว่านี้
กว่า
แย่แย่อืมหอมหอมหอมเนี่ย
หอมแล้ว
กินกินเข้าจะดังเลยอะ
เขาจะดำ
หมู
ถ้าจะให้อร่อยใส่ปลาร้าอีกนิดนึงยิ่งดีเลย
ยัง เขาจะดำ มัวเสียเวลา
ชิมไหม
เพราะว่ายูยูไม่กิน
อ่าชิมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชูรส ยู
แล้วก็อะไรครับ
ฮะ
ก็ครัว
ต้องชิม
เนี่ยชิมลองชิมดูดิ
ชิมไหม
ชิมชิม
กินถ้ากินถ้ากินขมก็ใส่ดีเบิ่งเออ
ดูครับ ชิมชิม
ถ้ากินขมใส่ดีเด้อพี่น้อง
อ่าไวไฟชิมได้
อ่าชิม เลยนะ
นัวปะ
ครับ
แอบปะ
คือว่าใส่แต่เกลืออย่างเดียวบ่ท่านได้ใส่หยัง
ขาดอะไรวะ ขาดอะไรขาดความอร่อยวะ
ใส่แต่เกลือ ชูรสกับบ่ทันใส่
ฮะ
จางอยู่
น้ำมะนาว
โอ้จางจาง
ยังจานเหรอ
ไม่มีน้ำมะนาว
เขาใส่เขาใส่จะเอามะนาวหรือเอาขม
โอ้
ปกติเขาจะใส่ผมนะ
อืม
ทำก้อยทำไอ้ทำไอ้นี่แต่แต่ใส่มะนาวก็ต้องต้องกลับเป็นอันนี้
ไอ อันนี้มันจืด
ก้อยขม
ปอยปอยไฟบอกว่าจืดขอขอเกลือ
จะใส่แบบไหน
ครับ
ขอเกลืออีก
อ่า
แล้วเราบ่กินเข้ม
เพิ่นบ่กินเค็ม
จางเดี๋ยวบานเท่าเลยเหรอ
บอกอันนี้เอาอีกหน่อยหนึ่งไหม
ครับ
นิดนึงดูใส่เกลือเออ
นิดนึงครับ
เพอเพิ่นบ่กินชูรสไง
ครับพอแล้ว
อ่า
ถ้าบ่กินชูรสเอาปลาร้า
มากินมากิน
เออมัน
มาใส่แทนก็ได้
อืม
บอกอันนี้ก็ได้
จะได้นัว
เกลือเกลือพอดีแล้ว
อยู่อยู่
อ่าอยู่โอเค
อยู่ครับหำไหมแต่ว่าฝรั่งทำไงเนาะ
อยู่อยู่บ้านก็ปกติก็บ่กินบ่ใส่ชูรสใส่แต่เกลือ
มันรอ
ใหญ่บ่ใหญ่ก็แต่เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
มันก็แซ่บอยู่เด้ล่ะ
ทักษิณจ๋า
เนี่ย
ทักษิณจ้า
แล้วก็งู
พอแล้วเด้อ
อันนี้ยายสอน
เรา
เขาซื้อจริงทักษิณ
เราเราเอาซื้อจริงเลยแล้ว
พอจบ
มามามา
โอเคไหม
อยู่กินขมไหม
กิน
อ๋อกินขมใส่
ก็ใส่ดิ
เอาไหม